มีใครยังเกิดทันโฆษณาตัวนี้บ้างไหมครับ
โอ้ย ว้าว roller coaster นี่เอง มันดีที่มีรู มันฝรั่งมีรู roller coaster มันจริงๆ
หวังว่าผมต้องไม่ต้องบอกคุณนะว่าโฆษณาอันเนี้ยมันนานมากๆนานขนาดไหนเพราะว่าดูจากพิกเซลที่มันแตกก็คือโคตรนานเลยก็เนื้อหาของโฆษณาเนี่ยมันจะเป็นอาการโฆษณาของขนมยี่ห้อหนึ่งจะเป็นโรลโลคอสเตอร์ไอ้มันฝรั่งรูปวงเนี่ยแหละ มันฝรั่งรูปวง ติด TikTok เขาเล่นรูปวงบ่อยก็เลยไปเล่นรูปวงตาม ถ้าหากสมมุติว่าเราเนี่ยไปซื้อโรลโลคอสเตอร์มันฝรั่งรูปวงมาเนี่ยแล้วเราเอานิ้วจิ้มแบบในโฆษณาเนี่ยมันจะมีขนมที่สามารถใช้นิ้วจิ้มเนี่ยได้ทั้งหมดกี่อันตอนนี้เราก็ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วนี่มันฝรั่งทอดกรอบโรลโลคอสเตอร์มันฝรั่งรูปวงนะครับผมไม่ใช่รูปวงนะอันนี้คือรูปวงนะเวลาเล่น TikTok เนี่ยจะเห็นคนเอาไปเล่นกันเยอะเลยรูปวงรูปวงมันเป็นรูปวงนะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็มาแกะขนมนี้ก่อนเลยดีกว่านะ สำหรับปริมาณขนมในถุงก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับถุงไซส์นี้นะจะเป็นไซส์ขนาดราคา20 บาทเดี๋ยวเราลองทำแบบโฆษณาเลยดีกว่านะเอานิ้วจิ้มไปดูดิว่ามันจะมีขนมเนี่ยติดออกมาในมือเราได้หรือเปล่า รู้สึกว่ารูมันจะเล็กไปหน่อยนะเนี่ย ไม่ติดเลยเว้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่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  ขอสักอันขอสักอันขอเท่สักคลิปขอเท่ๆหน่อยแบบ ปึ๊บเฮ้ยนี่มันฝรั่งทอดกรอบรูปวงไอ้รูปวง <laughs> มันฝรั่งลูกบงนี่เวลาเราแหย่เข้าไปมันก็จะติดนิ้วออกมาแบบนี้เลยนะครับผมนี่อันนี้ก็คือสภาพที่แบบว่าสมบูรณ์นะเดี๋ยวเราจะมานับแบบนี้กันว่าในถุงหนึ่งห่อเนี่ยขนมเนี่ยจะอยู่ในลักษณะที่สมบูรณ์ที่สามารถใช้นิ้วแหย่ได้แบบเนี้ยทั้งหมดกี่อันนะครับผมอันนี้ก็คืออันที่หนึ่งเลยนะ อันที่ล่วงไปเมื่อกี้อันที่สองก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวอันนี้เราจะทำการเทลงไปแล้วก็เดี๋ยวมาคัดแยกทีเดียวเลยนะ ปริมาณขนาด20 บาทก็เท่านี้เลย โอเค นี่เราก็จะใช้เป็นแบบนิ้วก้อยของเราเนี่ยแหละเป็นเกณฑ์ในการวัดอันนี้ขึ้นอันที่3อันนี้ขึ้นอันที่4อันนี้ขึ้นอันที่5 11ขอสักหน่อย12 17แต่ว่าตอนเด็กนะเว้ยถ้าใครอายุน่าจะประมาณ23 24 25เนี่ยตอนเด็กเนี่ยตอนที่ขนมมันออกมาใหม่ๆเลยนะพี่บังจะเล่นแบบนี้เว้ยเมื่อกี้เท่าไหร่วะ25ใช่ไหม26 27 28 29 30นี่จะเล่นแบบนี้นี่สมัยก่อนนี่ของเล่นพี่บังคือแบบนี้เลยคือสมัยก่อนมันไม่ได้มีเกมมีคอมพิวเตอร์อะไรให้เล่นแบบสมัยนี้มากมายนะเว้ยก็จะมีอันเนี้ยที่เล่นได้แล้วก็อีกอันนึงน่าจะเป็นคอนเน่หรืออะไรสักอย่างนี่แหละที่มันเป็นแบบว่าเหลี่ยมๆอ่ะนี่อันนี้ถ้าเท่าไหร่แล้ววะ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20ดีนะนับรอบ2ตอนแรกนึกว่าไอ้กองเนี่ย25
Premiumbeat.com.
อันนี้มันติดกัน2อันนะแต่ว่ามันใส่ได้อันเดียวนับอันที่ใส่ได้เท่านั้น62แล้วนะ อันนี้ใส่ได้ก็จริงนะแต่ว่ามันไม่สมบูรณ์อันนี้มาให้แล้วกันนะ66 67อันนี้รูมันเล็กเกินไปอันนี้ไม่สามารถใส่ได้7 68ตอนนี้ก็ครบหมดเรียบร้อยแล้วนะนี่ปริมาณทั้งหมดที่เราได้นะครับก็คือจะเป็น68อันนะอันนี้ก็คือปริมาณของตัวขนมที่มันสมบูรณ์นะครับผมที่เราสามารถเอานิ้วแหย่เข้าไปแล้วก็หยิบขึ้นมากินได้เลยส่วนพวกนี้ก็จะเป็นปริมาณของขนมที่ไม่สมบูรณ์นะครับก็มีแตกบ้างหักบ้างหรือว่าบางอันนี่ขนาดรูมันก็เล็กมากนะครับจนไม่สามารถที่จะเอานิ้วของเราเนี่ยแหย่เข้าไปไม่ว่าจะขัดขืนฝืนใจจะทำให้มันบานขนาดไหนมันก็แตกเละแล้วก็ไม่สามารถกินได้ครับ โอเคลืมเดี๋ยวนับอีกรอบนึงถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ68ใช่ไหมเดี๋ยวนับใหม่1 2 3 4 1 6 2 6 3แล้วก็กินไป2 6 4 65ทำไม65วะตอนแรกนับได้68เอาหน้างานก็คือ65สรุปว่า65ใช่ไหมเออน่าจะ65แหละแล้วทำไมเมื่อกี้นับเป็น68วะ เอาเป็นว่าสำหรับทริปวิดีโอนี้นะครับผมก็เหลือประมาณ65นะครับโรลเลอร์คอสเตอร์มันฝรั่งทอดกรอบรูปวงนะครับผมรูปวงนะไม่ใช่รูปวงนะขนาดไซส์20 บาทที่หาซื้อได้ทั่วไปเนี่ยสำหรับถุงที่ผมซื้อมานะครับผมมีชิ้นที่มันสมบูรณ์เนี่ยที่สามารถใช้นิ้วแหย่เข้าไปแบบเนี้ยแล้วก็สามารถกินเนี่ยทั้งหมด65 อันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับผมอย่างไรก็ตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับครั้งหน้าเราจะอะไรมาให้ดูหรือว่าเราจะมานับอะไรก็คอยติดตามคลิปหน้าไว้ด้วยนะครับผม